กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน มีภารกิจในการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงาน และผู้ประกอบกิจการ เพื่อให้กำลังแรงงานมีฝีมือได้มาตรฐานสากล มีความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพ สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพ โดยผ่านกระบวนการฝึกอบรม และทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ทั้งแรงงานใหม่ และแรงงานในสถานประกอบกิจการโดยมีวิสัยทัศน์ พัฒนาศักยภาพคนทำงานทุกระดับ ให้มีผลิตภาพแรงงานสูง สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน และก้าวทันเทคโนโลยี สี่จุดศูนย์ ผู้บริหารกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ประกอบด้วย แบ่งส่วนราชการภายในหน่วยงาน เป็นระดับกอง รวม แปด กอง มีสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน รวม สี่สิบห้า แห่ง และสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน รวม สามสิบสอง แห่ง เป็นราชการส่วนกลางตั้งอยู่ในภูมิภาค เพื่อให้บริการด้านการฝึกอบรมแก่แรงงานในพื้นที่ มีบุคลากรรวมทั้งสิ้น สองพันแปดร้อยสี่สิบสาม คน ในการออกแบบกระบวนการทำงาน จะพิจารณาจากการวิเคราะห์ปัจจัยสภาพแวดล้อมภายนอก และภายใน เพื่อสร้างคุณค่ารวม สี่ กระบวนการหลักได้แก่ หนึ่ง การพัฒนาทักษะฝีมือ สอง การทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สาม การรับรองความรู้ความสามารถ สี่ การส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติม การนำกระบวนการไปปฏิบัติถูกถ่ายทอดทั้งในเวทีของการประชุมผู้บริหารระดับสูงที่มีการประชุมทุกเดือน เพื่อถ่ายทอดกระบวนการทำงาน สร้างการรับรู้และความเข้าใจให้ปฏิบัติไปในแนวทางเดียวกัน เพื่อให้มั่นใจว่ากระบวนการทำงานมีคุณภาพ กรมจึงนำหลักการ พี ดี ซี เอ มาใช้ในการทบทวนการปรับปรุงกระบวนการทำงานเป็นประจำทุกปีอย่างสม่ำเสมอ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานยังคงมีความพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ทุกด้าน ด้วยทีมบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ ดังเห็นได้จากการจัดตั้งสถาบันเฉพาะทาง เพื่อเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาทักษะแรงงานในหลากหลายมิติสามารถตอบสนองความต้องการของแรงงาน และตลาดแรงงานเฉพาะด้านรวม เจ็ด สถาบันดังนี้ หนึ่ง สถาบันพัฒนาบุคลากรในอุตสาหกรรมยานยนต์ และชิ้นส่วนอะไหล่ยานยนต์ จัดตั้งขึ้นเพื่อยกระดับฝีมือให้แก่กำลังแรงงาน ในอุตสาหกรรมยานยนต์ และชิ้นส่วนอะไหล่ยานยนต์ ให้มีคุณภาพรองรับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี สอง สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีการผลิตอัตโนมัติและหุ่นยนต์ จัดตั้งขึ้นผลิตกำลังแรงงาน เพื่อรองรับเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเป้าหมายแห่งอนาคต และกำลังแรงงานในเขตเศรษฐกิจพิเศษ อี อี ซี สาม สถาบันพัฒนาบุคลากรดิจิทัล เป็นหน่วยฝึกเฉพาะทางที่จัดตั้งขึ้น เพื่อพัฒนากำลังแรงงานให้พร้อมเข้าสู่ยุคดิจิทัล มุ่งเน้นการสร้างและพัฒนากำลังคนให้มีความสามารถ ในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างชาญฉลาด ในการประกอบอาชีพ สี่ สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติ และแมคคาทรอนิกส์ จัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนากำลังแรงงาน ในเขตพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้สามารถใช้เทคโนโลยีสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติ และแมคคาทรอนิกส์ ห้า สถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สำหรับอุตสาหกรรมบริการสุขภาพ จัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนากำลังแรงงานด้านบริการสุขภาพ ให้มีมาตรฐานด้านการบริหารจัดการศูนย์สุขภาพ แบบครบวงจร เพื่อรองรับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการ หก สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนานาชาติ จัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของแรงงาน ในอนุภาคลุ่มน้ำโขง มุ่งเน้นพัฒนาตามความร่วมมือทางเศรษฐกิจกลุ่มประเทศ เมียนมา ไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม และพัฒนากำลังแรงงานด้านโลจิสติกส์ เจ็ด ศูนย์ฝึกอบรมงานเชื่อมมาตรฐานสากล ได้รับอนุญาตให้เป็นหนึ่งในหกแห่ง จากสถาบันการเชื่อมแห่งประเทศไทย ให้ดำเนินการฝึกอบรมและทดสอบมาตรฐานสากล ภายใต้สถาบันการเชื่อมสากล นอกจากนี้ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ยังมีบทบาทในการขับเคลื่อนการพัฒนาแรงงาน และสร้างการยอมรับในระดับนานาชาติ ผ่านการดำเนินกิจกรรม ร่วมกับองค์การระหว่างประเทศต่างๆ เช่น การเป็นสมาชิก World Skills International การทำหน้าที่คณะกรรมการบริหาร World Skills Asia เพื่อจัดการแข่งขันทักษะระดับเยาวชน ความร่วมมือกับองค์การแรงงานระหว่างประเทศ หรือ ไอ แอล โอ ในด้านการพัฒนาทักษะให้แก่กลุ่มเด็ก สตรี รวมถึงการส่งเสริมการเคลื่อนย้ายแรงงานในอาเซียน ผ่านการเทียบเคียงมาตรฐานฝีมือแรงงาน อีกทั้งยังมีการแลกเปลี่ยนแนวปฏิบัติที่ดีด้านแรงงาน ร่วมกับสหภาพยุโรป ผ่านเวทีการประชุมระดับสูงด้านแรงงานเป็นต้น จากการปรับปรุงกระบวนการอย่างต่อเนื่อง เพื่อก้าวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีทำให้กรมสามารถสร้างนวัตกรรมใหม่ๆในการทำงาน เช่น การพัฒนานวัตกรรมชุดฝึกซ่อมบำรุงรักษาหุ่นยนต์อุตสาหกรรม ที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการผลิตอัตโนมัติและหุ่นยนต์ทั้งระบบของประเทศ ส่งผลให้ได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน ห้า รางวัล และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีก สอง รางวัล ผลจากการดำเนินการทำให้สามารถพัฒนาฝีมือแรงงานแบบไร้รอยต่อ ประชาชนมีงานทำ มีรายได้ มีอาชีพด้วยทักษะอาชีพ เพิ่มผลิตภาพแรงงานด้วยทักษะอุตสาหกรรม ก้าวสู่เทคโนโลยีแห่งอนาคต ด้วยทักษะนวัตกรรม พัฒนาคนให้มีความสามารถ พัฒนาชาติด้วยแรงงานฝีมือ